สำหรับท่านใดนะครับที่เพิ่งหัดเล่น TikTok นะครับ ก่อนที่คุณจะอัปโหลดคลิปวิดีโอของตัวเองนะครับ คุณต้องรู้สิ่งนี้ก่อนนะครับ นั่นก็คือช่วงเวลาที่คนเล่น TikTok มากที่สุดนะครับ ผมมีวิธีไปเช็คนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เปิด TikTok ในมือถือของเราขึ้นมา แตะที่โปรไฟล์ของตัวเอง ไปที่ขีด3ขีดขวามือบนสุด เครื่องมือผู้สร้าง การวิเคราะห์ ไปที่หัวข้อผู้ติดตาม เลื่อนลงไปที่หัวข้อกิจกรรมของผู้ติดตาม ให้เราสังเกตกราฟนะครับ จะเริ่มมีคนเล่น TikTok นะครับตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับจนยอดสูงสุดอยู่ที่เวลาประมาณ 1 ทุ่มนะครับ เวลาที่เหมาะสมสำหรับการอัปโหลดคลิปของเรานะครับ เริ่มตั้งแต่ 7 โมงเช้าเราก็ลงคลิปได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้ยอดวิวสูงขึ้น แล้วก็ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นด้วยครับ